ยังพี่บ่ามันรักไทยเอาผมแม่แล้วเอาไปลงอันอันเบี้ยวบ่
บ่
บ่
YouTube YouTube
<laughs> มันมาเอาแม่ไปแกงนี่
แม่อย่าว่าแต่แม่เถาะเบิ่งหน้าหนูแหน่บางคลิปก็ได้
อืม
เราเจ้าของหน้าบ่ดีเองเนาะก็
ว้า แรงมาก
แม่นแล้ว
ช่วยไหม
ของน้ำพอดี
เจ้าของก็ตั้งใจถ่ายแต่ยามเจ้าของรอแล้วก็ว่าเจ้าของรอ
ปะโถมาทายงูแล้วก็ใส่ข้าวแบบนี้ จะของน้ำพอดีเองไม่เอานะ
แม่ แม่หนูนั่งกินก็เอาหนูไปลง ติ๊กต็อก แล้วก็ฉันอ้วนเพลงมันเปิดใส่
อืม ที่ฉันอ้วนบ่ ภาพลักษณ์บ่เหลือแล้วเปียกมาอยู่นำเนี่ยมันถ่ายไปทีบไปเดียนลง ถ่าย
ฮะ
ถ่ายแม่ยอมผมจักถ่ายแม่หวีผมจักถ่ายผมแม่วะสารพัดมันสิแก่
เหมือนเลยนางเอกปิยพัฒน์
บ่มีเลยภาพลักษณ์นางเอกหายเลย
แม่มาเบิ่งหมามันอยากมาเล่นในธงมันเห็น
โอ้มันเห็นจอ เริ่มเย็นแล้วว่ะน้ำปั่นเอ้ยเริ่มเย็นแล้วลูก
เอาเรียวมันลงเพลงนี้ได้นำบ่ไอ้เปียก
เพลงใด
คนที่หล่อขนาดนี้ของคนนะ
โอ้
บ่รู้อันนั้นเอามาไอ้อันนั้นเปียวเอาใส่ใน TikTok
จะไปคัดลอกมาได้ในติ๊กต็อก บ่
เอาไปลง TikTok ก่อนแล้วก็บันทึกมาแล้วก็ มาลงเฟซแหม เฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดดอกกำลังหัดเฮ็ด
กำลังอาบน้ำมาภาษาอังกฤษว่า กำลังอาบน้ำ
แม่พี่ไอ้ก็คือสาลีเถอะดิ
เออ
โทรศัพท์กูนี่ต่อให้มันดัง
บ่มีการตื่นบ่
บ่มีการตื่นหนูน่ะตื่นตั้งแต่กิ่งแรกแล้ว แม่นเพิ่นนอนที่วัดบ่โทรมาสายที่สองจังตื่นหนูก็ซ่อมว่าสิตื่นบ่วะคันบ่ตื่นสิลักแล้วเด้หนูก็คิด เพราะว่าหนูแนมเห็นเป็นเฟซที่วัด แล้วสิเอาชุดมาให้ปักหรืออิหยังนี่แหละตอนนี้ ยินดีกับพระเอกชุดจะเสร็จแล้ว
อืมสามปีแล้วบ่แล้ว
แม่พี่กอบกดขึ้นจนมือ
เออ
มือเป็นขูดเบิด พี่ไอปักแล้วก็เอามาให้พี่กอบกด
ถามเพิ่นแหน่เพิ่นสิเอาจักบาท
เอาสิมาให้เราถามจั่งใด
ถามเองก็เนาะ
ของหนูจะแล้วแล้วพี่ซ่อนปัก
อืม
เอาไปเมื่อวาน
ก็สิแล้วตัว
แม่
ไล่ง่ายๆไล่ปักง่ายๆตัวล่ะ
ลืมเอาแขนไปให้เลา
อืม
หยังกระสอบป่านนั่นบ่
สาธุเด้อ
เอ้ามันคืออีหลีเดะ
ขอให้เวรกรรมมีจริง พี่จิน ระหว่างหนูสุดสุดระหว่างสุดหนูตัดมาคือกระสอบปานแล้ว
โอ้ย
ตัวคักแท้
สีมันคล้ายคล้ายครับ
ชื่อสีใด
แค่
ใส่ท้ายโปสเตอร์บ่ ไปยัง
บ่ครับ ชุดใหม่ครับ
มันมันหัวจะมาค่ะ
โรจ้า
แม่หนูกลับบ้านมาหันหนูไปหาปลาขอนเขาจับไปวิจารณ์หนูหมดแล้ว
โอ้
อืมของเบอร์ใด
ถ้าขอใส่อยู่หน้าจะของ
แม่นค่ะ
คนบ่อยู่เขาเจ้าก็ไปจับ
หยังปลาขอนคือสิขอนไวแท้
ว่าขวดยังก็หนาฝน
จ้า
ว่าขวดมันมี
แม่บ้านหนูบ่มีน้ำบางหัน
โอ้
ยายหนูบอกว่าให้ไปจับอยู่นาเขาไปได้มาบักหลายหนูไปเบิ่งเหลือแต่ห้อย
นี่
เหลือแต่ห้อยกับเขาเขาที่มันเป็นห้อยแล้วเจ้ายางลงมาจับ
ปีนี้ปีนี้แถวบ้านเราบ่มีปลาขอน
บ่มีดอกคันบ่เดือนตุลา
บ่ มันบ่มีน้ำในทุ่งนา
แม่นบ่มีน้ำในบ้านแม่บ่มีปลาขอน
ทุ่งนาบ่มีน้ำบ่มีหยังเลย
บ่สามารถสิมีปลามาได้
ฝนก็บ่ตก
หนูอยากกินหมกปลาแซ่บๆหนูก็เลยไปหาบ่ได้กินจ้อยสรุปได้มาหมกปลานิล
จ้าจ้าย่างมาจะเฉีย
หมกปลานิลคือเก่า
แม่แซ่บอยู่
จ้าจ้าต้องไปจ้าพี่เตอร์
นั่นน่ะทอดนั่นตัวนั้น
ทอดหมูแม่ตาแซ่บมากเลย
แคบหมูบ่แคบหมูบ่อื้ออื้ออื้ออันหนังหมู
แม่เขาทอดหมูให้มันแบบ
แม่ก็เลย เหมือน
เกรียมๆเขาไว้ให้ใส่ก๋วยเตี๋ยวแบบนั้นแม่จ้ะ
อืม
เอาสาลีคือนานมาแท้เดี๋ยวนี้
แต่งตู้อยู่
เรื่องเอาหมอนมานั่งเนาะอยากนอนให้
อืม
พอได้กินกาแฟก็เลยอยากนอน
อืมแม่ก็จะกินหยังอยู่บ้าน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่นี่แหล้ว
แม่เห็นรถจอดอยู่แม่ว่าเอ้าสูก็มาแต่เช้าเลยว่าแม่ท่วงอยู่
กินก๋วยเตี๋ยวไก่ห้องทอง
เพลงว่าได้เพลง
เอาบ่แป้ง
ดนตรีรถพ่วงเออตัดอันประสานสาแม่ฟังแล้วน่าสนใจแม่นบ่ ว่ามันอันนี้แหละ
แม่นแม่ ขึ้นขึ้นช้าก่อนแล้วก็ขึ้นไว
อืม
พี่มีนนะ
อืม
ตัด
ลิขสิทธิ์บ่นี่
บิดบ่ สิไปเติมน้ำมันรถสิไปอเมซอนนำไปหากินข้าวนำหากินข้าว
ผู้ใดปลุกมึงแม่ อะไรวะ บอกแล้วว่าเก้าโมงเด้อแม่ให้ปลุกเก้าโมง เราน่ะคิดว่าครูนัดเก้าโมงแล้วปลุก